สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่แหละครับคือเบื้องลึกเบื้องหลังของความหน้าด้านหน้าทนสำหรับพรรคพวกกุนขแมร์ครับที่ขนกันไปชกยังสเปนแล้วก็เอามาเคาะกะลาให้กับพวกตัวเองดีใจครับบอกว่าได้ไปจัดอีเวนต์กุนขแมร์ในประเทศสเปนซะด้วยครับแต่ความจริงแล้วครับหารู้ไหมครับจากข้อมูลของพี่ๆชาวเน็ตไทยนี่ออกมาบอกเลยครับว่ารายการที่ทางกุนขแมร์ไปลงทุนจัดที่ประเทศสเปนครั้งนี้ครับแท้ที่จริงแล้วมันคือรายการที่หาผู้ชนะรายการนี้ครับมาแข่งมวยไทยมาต่อยที่ประเทศไทยครับส่วนที่เหลือครับก็เป็นการยัดอีเวนต์กุนขแมร์เข้าไปแถมที่เรียกได้ว่าทางสเปนนี่ตบหน้ากุนขแมร์สนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวครับเพราะว่าทางรายการนี้เองได้มีการให้นักมวยใส่กางเกงมวยไทยที่มีธงชาติไทยติดอยู่ท่ามกลางผู้จัดชาวเขมรท่ามกลางโปรโมเตอร์ชาวเขมรอย่างนายทอมมี่คิมเลยครับและที่ยิ่งไปกว่านั้นครับที่จุกอกพวกเขาแบบสุดๆครับเพราะสปอนเซอร์ในอีเวนต์นี้ครับในอีเวนต์ที่หาผู้ชนะไปแข่งมวยไทยที่ประเทศไทยเนี่ยแหละครับก็คือเบียร์อันดับหนึ่งของเขมรอย่างเบียร์แกนสเบิร์กหรือพูดง่ายๆครับนะครับเบียร์เขมรเบียร์กุนขแมร์นะครับงานนี้ครับกลายเป็นว่ามาจัดโปรโมทส่งเสริมมวยไทยซะงั้นครับโอ้โหต้องบอกว่าอย่างฮาจริงๆครับสำหรับงานนี้และนี่ยังไม่รวมผลการแข่งขันของพรรคพวกกุนขแมร์เขาด้วยครับที่ก็เหมือนเดิมเลยครับทำเอาเขมรเจ็บปวดสุดๆครับเพราะว่าราชากุนขแมร์คนใหม่อย่างเอ็มอมรินทร์ครับดันมาเสียแชมป์กุนขแมร์ให้กับนักมวยไทยชาวสเปนซะอีกครับซึ่งเนี่ยครับแต่ละข้อมูลนี่สุดฮาจริงๆครับซึ่งรายละเอียดต่างๆทั้งหมดนี้ครับจะมีอะไรบ้างครับแอดเองก็ได้รวบรวมแล้วก็ได้เอามาฝากให้กับแฟนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเรื่องโป๊ะแตกที่สุดฮาจริงๆครับที่ต้องบอกว่านี่คือเรื่องตลกร้ายสุดๆที่คนเขมรเขาไม่รู้ครับสำหรับวงการกุนขแมร์ครับเพราะว่าค่ายเบียร์แกนสเบิร์กค่ายเบียร์อันดับหนึ่งของประเทศเขมรสปอนเซอร์หลักสปอนเซอร์ใหญ่ที่ให้ทุนแล้วก็ถ่ายทอดสดให้กับสถานีโทรทัศน์เขมรจัดมวยกุนขแมร์กันอยู่ทุกอาทิตย์ครับก็ได้ให้เงินทุนนายทอมมี่คิมนะครับเป็นผู้จัดเป็นผู้ประสานงานขนนักมวยกุนขแมร์4คนไปชกในประเทศสเปนแล้วก็ออกข่าวเคาะกะลาเรียกคนเขมรทั้งประเทศครับให้พวกเขารู้ว่าตอนนี้กุนขแมร์ได้มีอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ที่ประเทศสเปนแล้วครับซึ่งอย่างแท้ได้เคยให้ข้อมูลไปในคลิปก่อนหน้านี้ครับสุดท้ายก็ไม่วายไปอาศัยพึ่งมวยไทยก็ไปอาศัยแอบดิวโปรโมเตอร์ที่สเปนครับที่จัดรายการมวยไทยเนี่ยแหละครับแต่พอถึงเวลาการแข่งขันจริงๆแล้วครับต้องบอกว่านี่คือความโป๊ะแบบที่สุดเลยครับเพราะรายการที่เบียร์แกนสเบิร์กอุตส่าห์ลงทุนสุดๆให้กับวงการกุนขแมร์ไปจัดที่สเปนแต่อีเวนต์นี้ที่สเปนครับกลับใช้ชื่อว่า Free Fighter มวยไทยสเปนที่เป็นการต่อสู้ในกติกามวยไทยเพื่อหาผู้ชนะมาต่อสู้ที่ประเทศไทยอีกทีนึงครับโดยนักมวยหลักในรายการนี้ครับก็จะมี4คู่ที่ใส่กางเกงขององค์กร Free Fighter มวยไทยเป็นลายธงชาติไทยก็ต่อยในรายการนี้เหยียบโลโก้แกนสเบิร์กของกุนขแมร์ต่อหน้านายทอมมี่คิมซะงั้นครับและที่เขาบอกว่ารายการนี้เป็นรายการกุนขแมร์ครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นรายการมวยเสริมซะมากกว่าครับต่างกันแค่นักมวยกุนขแมร์กับนักมวยสเปนครับก็มีการเปลี่ยนกางเกงเพียงเท่านั้นแต่นะครับกรรมการนี่ก็ยังใช้กรรมการขององค์กรมวยไทยเราเลยครับและที่ฮาหนักมากครับสำหรับผลงานของนักมวยกุนขแมร์ในอีเวนต์นี้ครับเพราะว่าคู่เอกอย่างเอ็มอมรินทร์ภูทอง ดันมาเสียเข็มขัดแชมป์กุนขแมร์ให้กับนักมวยสเปนซะอีกครับและอีก3คู่ที่เหลือครับก็เป็นนักมวยสเปนที่เอาชนะคะแนนไปได้1คู่และแพ้คะแนนไป2คู่ครับสรุปผลงานกุนขแมร์ครับก็ชนะ2แพ้2แต่ก็เนี่ยแหละครับที่เจ็บปวดสุดๆครับเพราะว่าคู่ความหวังคู่เอกดันเป็นการเสียแชมป์กุนขแมร์ให้กับนักมวยไทยชาวสเปนครับและอีกหนึ่งข้อสงสัยสำคัญครับถ้าถามว่าเบียร์แกนสเบิร์กที่ให้ทุนทางด้านทอมมี่คิมเอาไปจัดมวยเขมรในครั้งนี้ที่สเปนเขาจะรู้เรื่องไหมเขาจะรู้หรือเปล่าว่าอีเวนต์นี้มันคือมวยไทยจากข้อมูลนี้ครับรู้เห็นเป็นใจอย่างแน่นอนครับเพราะว่าทางเบียร์แกนสเบิร์กเองก็ได้มีการถ่ายทอดสดก็ขึ้นโลโก้กุนขแมร์ in Spain ไว้เลยครับแต่นี่ครับก็เป็นการตัดช่วงการชกหลักของรายการนี้ออกครับที่นักมวยสเปนนี่ใส่กางเกงลายธงชาติไทยชกในรายการนี้ครับก็ถ่ายทอดสดเพียงแค่นักมวยกุนขแมร์ของตัวเองเท่านั้นครับเนี่ยครับชัดเจนเลยครับเป็นการเคาะกะลาหลอกคนในประเทศกันเองกันจริงๆครับเอาละครับจากเรื่องราวนี้ครับเดี๋ยวเราลองไปฟังความรู้สึกของแฟนๆกุนขแมร์เขาหน่อยครับและจากที่ได้อ่านมาครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาเองนี่ก็เจ็บปวดกันไม่น้อยเลยทีเดียวครับไปกันทั้งทีนี่เสียแชมป์กุนขแมร์ซะงั้นครับเอาละครับไม่รอช้ากันดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เมนแรกกันเลยครับคอมเมนต์แรกของแฟนกุนขแมร์ครับเมนนี้เขาก็บอกว่าผลออกมาไม่เป็นอย่างที่เราหวังกันอีกแล้วถึงแม้ว่ากุนขแมร์เราจะตั้งใจกันมากๆแต่เขาก็พยายามอย่างดีที่สุดแล้วยังไงก็ขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้ในการทำงานต่อไปก็แล้วกันและอีกหนึ่งมุมมองของแฟนกุนขแมร์ครับเมนนี้ก็ได้เข้ามาบอกว่าถ้าอยากให้ศิลปะการต่อสู้เขมรเติบโตก็ต้องเปลี่ยนนักสู้บ้างอย่าเอาแต่ใช้นักมวยหน้าเดิมๆไปต่อยที่ต่างประเทศควรให้โอกาสนักมวยกุนขแมร์คนอื่นเขาบ้างและอีกหนึ่งเม้นต์ครับเมนนี้ก็บอกว่าอย่างที่ฉันคิดไว้จริงๆเวลากุนขแมร์เราไปชกต่างประเทศทีไรก็ไม่เห็นมีใครประสบความสำเร็จเลยสักคนและมาที่อีกหนึ่งมุมมองของชาวเขมรครับที่เมนนี้ครับแหมรู้ตัวแล้วครับโดยเขาเองครับก็ได้มาเม้นเบิกเนตรจับโป๊กันเองเลยครับว่าแล้วมีใครเห็นไหมว่ารายการกุนขแมร์ของเราแต่พวกเขาใส่กางเกงโลโก้ที่เป็นของประเทศไทยต่อกันที่อีกหนึ่งมุมมองของกุนขแมร์ที่ไม่รู้อิโหน่อิเหน่ครับเมนนี้เขาก็ได้เข้ามาบอกว่าขอชื่นชมหัวใจในทอมมี่คิมและขอบคุณในความพยายามและความเมตตาที่มีให้กับกุนขแมร์เรามาโดยตลอดและอีกหนึ่งคอมเมนต์ของแฟนกุนขแมร์ครับเมนนี้ก็ได้เข้ามาบอกอีกว่าผมอยากให้พาทุนเทล่าไปชกยังต่างประเทศบ้างแหมสำหรับเมนนี้ครับราชากุนขแมร์ของเขาก็เพิ่งจะหลับยกแรกไปเมื่อไฟที่แล้วนี้เองครับและต่อกันที่เมนถัดไปครับเมนนี้ครับแฟนกุนขแมร์เขาก็ได้เข้ามาประชดประชันเลยครับว่าบอกแล้วให้เอากรรมการของเราไปช่วยตัดสินเพราะถ้าอยากจะชนะเราก็ต้องเอากรรมการมาช่วยและอีกหนึ่งมุมมองของแฟนกุนขแมร์ครับเมนนี้ก็เข้ามาบอกอีกว่าผมว่าควรมอบสัญชาติให้กับผู้ที่เอาชนะเอ็มอมรินทร์เพื่อที่จะให้เขาได้ส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ของเขมรเราต่อไปและอีกหนึ่งเม้นต์ครับเมนนี้ก็บอกว่าดีเหมือนกันนะที่ให้ชาวต่างชาติเขาเป็นแชมป์กุนขแมร์เพราะขนาดมวยไทยก็ยังมีแชมป์โลกชาวต่างชาติก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ของเขมรให้กับชาวโลกได้รับรู้ก็แล้วกันไม่ต้องไปเสียใจอะไรหรอกและอีกหนึ่งมุมมองครับเนี่ยครับเมนนี้ก็ได้เข้ามากล่าวเสริมว่า ให้เขาไปนั่นแหละดีแล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยเริ่มใหม่ เพราะเราจะได้ใช้ชาวต่างชาติมาโฆษณาให้กับกุนขแมร์เรา เป็นไงล่ะครับเนี่ยครับความคิดของแฟนกุนขแมร์ครับสุดจัดจริงๆครับและอีกหนึ่งมุมมองของแฟนกุนขแมร์ครับที่แมนนี้ครับก็เห็นต่างครับโดยเขาเองก็เข้ามาบอกว่า อย่าไปบูชาพวกเขาที่มาเอาชนะศิลปะการต่อสู้ของพวกเราเลย นี่คือศิลปะการต่อสู้โบราณของบรรพบุรุษเรา เพราะฉะนั้นแชมป์กุนขแมร์จะต้องเป็นของคนเขมรเราถึงจะน่าภาคภูมิใจที่สุด และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับโอ้โหของชาวเขมรคนนี้ครับที่แคปมาตบหน้ากันเองเลยครับโดยคอมเมนต์นี้ครับไม่ได้มาเป็นคำพูดครับนะครับมาแค่ภาพครับคอมเมนต์นี้ครับเขาก็โพสต์รูปโลโก้มวยไทยที่ฉายเด่นๆอยู่ตรงกลางบนเวทีกุนขแมร์เลยครับเอาละครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือมุมมองความคิดเห็นและเรื่องราวที่แอดได้เอามาฝากให้กับแฟนๆครับเนี่ยครับคือข้อมูลความระยำใจของพวกเขาเขมรนี่เป็นแบบนี้กันทั้งประเทศจริงๆครับจากคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์พวกเขาเองครับมีส่วนน้อยมากๆเลยทีเดียวครับที่ก็จะเข้ามาพูดถึงประเด็นนี้บอกคนเขมรด้วยกันเองว่านี่คือรายการมวยไทยแต่นะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่ครับออกมาคอมเมนต์ร้องระงมเกี่ยวกับการเสียแชมป์ของนักมวยตัวเองซะมากกว่าครับเนี่ยครับสุดจัดจริงๆครับประเทศนี้เอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ